猫のようにしなやかに。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สุนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับวันนี้ครับล่าสุดทาง Official เนี่ยเรียกว่าคอนเฟิร์มมาแล้วก็ได้แหละมั้ง เพราะว่า teaser ที่ออกมาในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะดูออกแล้วว่ามาจากเรื่อง Fire Force นะครับ อ่ะก็ดูกันอีกรอบนึงนะครับ
猫のようにしなやかに。
นี่เลย โดยเงาตัวละครของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยเพื่อนๆทามากิโคทัตสึนะครับ ซึ่งในรูปมันมีหูแมวด้วยใช่ไหมอ่ะนี่ครับ นี่ art แบบเต็มๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องทามากินะ ใครที่รอเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคอนเฟิร์มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้ดูนะครับ แต่ถามว่าเปิดไหมก็บอกเลยว่าเปิดแน่นอนนะครับ ตัว collabo เพราะผมเนี่ยชอบอยู่แล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันคอนเฟิร์มแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่มันออกมาก่อนหน้านี้อีกรอบนึงแล้วกันเผื่อใครที่อยากจะรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าตัวละครที่มา สาม ตัวรอบนี้เนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ ถ้าอ้างอิงจากข้อมูล leak ตอนนี้นะ ก็จะมี สาม ตัวนี้ครับ จะมีเป็นชินละนะครับทามากิ ตัวนี้ที่เราเห็นกันไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นโชนะครับ ก็สำหรับชินละน่าจะเป็นตัวเอกนะ เพราะตัวนี้ผมรู้สึกว่าหน้านี่คือแบบ ตัวเอกมากนะครับ น่าจะเห็นบ่อยสุดแล้ว แล้วชินละเนี่ยก็เป็นปากเออฟันฉลามด้วยนะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโชนะครับ เอาจริงผมว่าบุคลิกแบบโชคนน่าจะชอบเยอะหรือเปล่า อู้เหมือนตัวละครตัวนี้ใช้ดาบด้วยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับตัวละคร collabo เนี่ยบอกเลยว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆ เออเยอะมากเลยนะดูดิ โดยตัวละครทั้ง สาม ตัวที่น่าจะมาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีอัตลักษณ์เป็นแก๊ง collabo นะ ส่วนเผ่าพันธุ์เนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าคง เป็นเผ่าพันธุ์อะไรไปไม่ได้นอกจากมนุษย์ไหมคือผมไม่เคยดูเรื่องนะ แต่ก็รู้สึกว่าทั้ง สาม ตัวละครเนี่ยมันน่าจะเป็นคนนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่าเผ่าหลักเนี่ยก็คงจะมาอยู่แก๊งมนุษย์นะ แล้วประเด็นคือแก๊งมนุษย์ในเกมตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีเยอะมากเพื่อนๆ และด้วยความที่ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีโอกาสเป็นเผ่ามนุษย์สูงนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตัวละครที่หุ้นมันน่าจะขึ้นได้เนี่ยเพื่อนๆ
もっと早く私を見つけてほしかった。
ก็จะเป็น สอง ตัวละคร meta ในปัจจุบันนะตอนนี้นะครับก็คือหนึ่ง
できればさんぜんねんまえにな。
escanor merlin ตัวนี้นะ ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ support แก๊งเผ่ามนุษย์อยู่ด้วยนะ ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็คือพี่บันเพื่อนๆ แล้วบอกเลยว่าบันเนี่ยมันมันเป็นตัวละครที่เก่งมากอ่ะเออเก่งจริงครับ ทั้งเริ่มก่อนเริ่มหลังคือมันใช้งานได้หมดเลยไงสำหรับบันตัวนี้นะครับเพราะงั้นใครที่ชอบแก๊ง Fire Force นะครับ เอาจริงผมก็อยากให้เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้อย่างละตัวก็ดีนะ ทั้ง escanor merlin แล้วก็พี่บันปีใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปบริหารจัดการเพชรที่มีกันเองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพอมาพูดถึงเผ่ามนุษย์ใช่ไหมช่วงหลังเนี่ยแก๊งมนุษย์เก่งๆมันก็เยอะนะ ตัวละครที่เราเห็นบ่อยๆกันช่วงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นพี่ซองชินวูนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมี rerun แหละ Solo Leveling นะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เพิ่งได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับ ก็จะเป็น Chaos Arthur ครับ นี่เลยปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเอามาน่าจะเอามาเล่นกับแก๊ง Fire Force ได้นะกับแทงอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือ collabo โคโนซึบะกับ Darknet เพื่อนๆซึ่ง Darknet เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบใช้งานได้ยาวๆเลยนะเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องมากจริงๆนะครับทางรับ damage แทนเพื่อนแล้วก็ช่วยลด damage ให้กับเพื่อนๆด้วยอีกทั้งเมื่อรับ damage มาแล้วเนี่ยยังช่วยเด้งเลือดให้กับเพื่อนได้อีกด้วยนะโดยถ้าทีมที่เราไปเจอด้วยไม่มีตัดเลือดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรปวดหัวมากนะครับเวลาเจอกับ Darknet นะจะเห็นได้ว่าตัวละครเผ่ามนุษย์ที่เก่งๆตอนนี้มันมีเยอะมากเลยนะครับแล้วส่วนมากมันดันเป็นตัวละครจาก collabo ด้วยเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับว่าทั้งสามตัวที่จะมาใหม่จาก Fire Force เนี่ยมันจะมาอยู่แก๊งเผ่ามนุษย์ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับหรือมันอาจจะมีความสามารถแฝงไป support เผ่าอื่นด้วยหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยต้องมารอลุ้นกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูเรื่องนี้นะครับลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยก็ได้คิดว่ามีโอกาสไหมที่ตัวละครจาก Fire Force เนี่ยมันจะควบสองเผ่าได้นะครับโดยตอนนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับเผ่าที่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือหนึ่งเผ่าเทพอสูรตัวละครเผ่าเทพอสูรเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างมีเพิ่มมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็สองเนี่ยเผ่ายักษ์ช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าพูดตรงๆก็ยังถือว่าขาดแคลนนะถ้ามีตัวละครมาเพิ่มก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับในส่วนของเผ่ามนุษย์นะครับนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเยอะที่สุดแล้วนะแล้วก็ถัดมาในส่วนเผ่าภูตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเผ่าผมอยากจะให้มีตัวละครออกมา support เพิ่มนะถัดมาเผ่านางฟ้านะครับตอนหลังก็ออกตัวละครเก่งๆมาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทริสตันนะครับอาควา Elizabeth Christmas นะครับเรียกได้ว่าก็ทำให้เผ่านางฟ้าเนี่ยกลับมาตั้งตัวได้พอสมควรเลยนะแต่ถ้ามีตัวเพิ่มก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าเผ่านางฟ้าเนี่ยมันจะได้มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนเผ่าสุดท้ายนะครับเผ่าไม่ระบุนะก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตัวเก่งๆตึงๆนะครับอยู่เผ่านี้เยอะมากนะแล้วต้องบอกว่าช่วงแรกของเกมอ่ะพวกตัวละครจาก collab collabo นะครับมันจะอยู่ไม่ระบุเกือบหมดเลยเพื่อนๆแต่ว่าช่วงหลังตอนนี้เนี่ยมันเหมือนย้ายแล้ว มันดันไปอยู่ที่เผ่ามนุษย์แทนนะช่วงหลังนี่คือออกมนุษย์มารัวๆเลยนะครับเผ่าไม่ระบุก็ค่อนข้างเงียบเหงานะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมันมี collabo เทพเงานะครับที่มีเผ่าภูตเพิ่มมาสองตัวนะสำหรับเผ่าไม่ระบุตัวที่ได้ล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นเบลุนะครับตัวนี้นะถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะเบลุเออแล้วถ้าถามความเห็นผมว่าผมอยากได้เพิ่มไหมบอกเลยว่าผมอยากได้เพิ่มครับเพราะ main เผ่าที่ผมชอบมากที่สุดของเกมเจ็ดบาปเนี่ยก็จะอยู่ในแก๊งไม่ระบุนะครับเพราะงั้นผมก็อยากให้มีตัวละครออกมาเยอะๆนะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเข็มมันแบบเบี่ยงไปทางเผ่ามนุษย์แล้วไงเพราะฉะนั้นก็เตือนกันอีกทีสำหรับตัวละครที่น่าสนใจนะครับที่ควรจะมีก่อนโคเข้าก็น่าจะเป็นสองตัวนี้แหละ escanor กับ merlin แล้วก็พี่บันปีใหม่นะครับมีโอกาสสูงที่น่าจะไปเล่นได้กับตัว collabo นะอันนี้ผมบอกว่ามีโอกาสนะเพราะผมก็ยังไม่รู้ set skill ตัวละครที่จะออกมาเหมือนกันว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาคุย Update ให้กับเพื่อนๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมัน confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า collabo ที่จะมาก็คือเรื่อง Fire Force นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับชอบไม่ชอบยังไงแล้วก็เผ่าพันธุ์ที่จะมาเนี่ยจะมีโอกาสเป็นเผ่าพันธุ์อื่นนอกเหนือจากมนุษย์ได้หรือเปล่ายังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกกันหน่อยนะผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に。